เป็นบทเรียน เราพี่น้องของคน อดทนต่อสู้เพื่อชีวิตใหม่ เพื่อสิทธิเสรีประชาธิปไตย สู้ต่อไปสู้ต่อไปชั่วทีใจมา จากคนจนเพื่อทุกคนท้องถิ่นไทยพี่น้องเรารวมใจสู้ต่อไปเพื่อความเป็นธรรมสามัคคีรวมพลังอย่าหยุดยั้งของอาธรรมที่หนที่เขาทำต้องจดจำเป็นบทเรียน เราพี่น้องคนคนจน อดทนต่อสู้เพื่อชีวิตใหม่ เพื่อสิทธิเสรีประชาธิปไตย สู้ต่อไปสู้ต่อไปช่วยทีใจมา คนจนเพื่อทุกคนท้องถิ่นไทยพี่น้องเรารวมใจสู้ต่อไปเพื่อความเป็นธรรมสามัคคีรวมพลังอย่าหยุดยั้งของอาธรรม ที่หนที่เขาทำต้องจดจำเป็นบทเรียน เราพี่น้องของคนจน อดทนต่อสู้เพื่อชีวิตใหม่ เพื่อสิทธิเสรีประชาธิปไตย สู้ต่อไปสู้ต่อไปช่วงที่ใจมา ใช่โอ้ใช่โอ้ใช่โอ้
ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเป็นไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร สู้ไม่กล้า มาแต่ทิศใด มาข่มเหงไทยคงไม่ได้เห็นดี เมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร สู้ใจกล้ามาแต่เด็กไทยมาข่มเหงไทยเราไม่ได้เห็นดี ขอเพลงนี้เพลงเอาอะไรฮะร้องเลย สรรเสริญขอเพลงสรรเสริญพระบารมีหน่อยนะครับ
ยืนยืน
ยืนครับรบกวนช่วยยืนครับ